ไม่รู้เหมือนกันว่าใครไปแหย่ทำเอาว่าที่คุณแม่ใบเตยอาสยามสุดแซ่บของเราเนี่ยถึงกับต้องออกมาโพสต์คำคมเลยค่ะบอกว่าถ้าไม่ชอบหรอเกลียดมากหรอไปเกิดใหม่สิ
ว้าย
ทำไมเธอถึงฉุนขนาดนั้นนี่คำคมที่ว่านี้นะฮะเธอก็พูดถึงคนที่เกลียดเราแล้วก็มีอคติกับเรายังไงเขาก็คิดกับเราแต่ในแง่ลบตลอดแหละดีแค่ไหนเขาก็หาข้อติมาจนได้แล้วในข้อความตอนท้ายค่ะจี๊ดสุดๆเลยบอกว่าถ้าความเกลียดทำให้เขาทุรนทุรายก็แนะนำให้เขาไปเกิดใหม่ค่ะจะได้ไม่ต้องเจอกันอีก
โอ้โฮ
โพสต์กันแบบนี้เลยนะคะซึ่งโพสต์นี้ก็มีคนสนิทในวงการมาให้กำลังใจเธอเยอะเลยนะสามีอย่างดีเจแมนก็บอกว่าคุณแม่สู้ๆนะบางความเห็นก็บอกให้ใบเตยอย่าไปใส่ใจเลยอย่าไปใส่ใจคำคนที่ไม่หวังดีเพราะว่ามีคนที่ยังรักเธออีกมากมายเอาเวลาทำมาหากินโกยเงินเข้ากระเป๋าเราดีกว่าซึ่งใบเตยเองก็เข้ามาคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะจ๊ะพักเรื่องดราม่าของคุณแม่มาดูเรื่องที่ทำให้คุณแม่อารมณ์ดีๆดีกว่าเมื่อวานนี้พาน้องเวทมนต์ยังไม่คลอดนะคะ
ค่ะ เออ
พาน้องเวทมนต์ลูกสาวในท้องมาฝากเนื้อฝากตัวกับแฟนๆแล้วจ้าน่ารักนะคือภาพที่คุณผู้ชมเห็นเป็นภาพอัลตราซาวน์นะคะที่คุณแม่ใบเตยเนี่ยโพสต์แล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยที่เผยโฉมเบบีในท้องแบบเต็มๆเห็นใบหน้าของน้องเวทมนต์คุณแม่ใบเตยบอกโอ้โหปลื้มสุดๆเลยเขาบอกว่าจมูกนี่โด่งมาแต่ไกลปากนี่เป็นกระจับเหมือนป้าแมนเดียเดียแล้วหัวก็สวยด้วยนะตื่นเต้นมากแม่ใบเนี่ยอยากเห็นหน้าหนูไม่ไหวแล้ว
เออ ค่ะ นี่
อดใจรอกันอีกอึดใจเดียวเท่านั้นนะคะ3เดือนนับจากนี้แม่ใบป้าแมนก็จะได้เห็นหน้าลูกสาวน้องเวทมนต์แบบเต็มๆแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนึงว่าออกมาแล้วเนี่ยหน้าตาจะเหมือนป้าแมนหรือว่าแม่ใบมากกว่ากัน
เออ เออนะคะคุณผู้ชม